สวัสดีครับชาว Free Fire ทั้งหลาย เสียงก็จะแปลกๆหน่อยนะครับก็เพราะว่าเพิ่งไปถอนฟันมานะครับ แต่ก็อยากมารีวิวนะครับ คือร้อนเงิน โอเค กิจกรรมร้อนเงินนะครับ ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา คือวันนี้จะมารีวิว2กิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรม อันเนี้ย นะครับผม จุดนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรม ท่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าสุ่มไปแล้ว คือสุ่มไปแล้วนะครับ วันที่ 12 นะครับ สุ่มไปแล้ว 2,000 เพชรนะครับ ได้อะไร ได้เท่านี้ครับ ไม่ได้เพชรอะไรเลยนะครับ ได้เท่านี้จริงๆ โอเค ในหน้ากิจกรรมมันบอกวันที่อะไรวะ วันที่ 13 แต่ผมสุ่มวันที่ 12 เพราะว่าเข้ามาในหน้ากิจกรรมปุ๊บ เราดูรายละเอียด มันบอกว่าวันที่ 12 หรือ 19 ผมก็เลยสุ่มนะครับ ปรากฏว่ามันสุ่มได้ แต่มันไม่สุ่มไอเทมออกนะครับ ได้แต่บัตรเพชร เสียงแปลกๆนะครับ ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับ คือ ติดปัญหานะครับ ปัญหา ผมไม่ขอพูดแล้วกัน โอเค ผมจะสุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันการันตีนะครับ เสียงจะแปลกหน่อยนะ ให้ขออภัยจริงๆครับ จะพยายามพูดแบบ ให้ชัดคำนะครับ ผม เพิ่งเอาผ้าก๊อซออกจาก ตรงเชิงกรามเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรง แบบถอนแล้วเขาให้ กัดผ้าก๊อซอะ ผมเพิ่งเอาออกไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว ยาชายังแบบตึงๆ กล้าม กรามอยู่ตรงนั้น ตรงกรามอ้าปากได้ไม่สุดนะครับ โอเค มันการันตีใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่ ปกติกิจกรรมอย่างเงี้ย ผม จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ แต่ผมจะลองสุ่มให้ดูนะครับ ดูจาก 2,900 นะ เอ้ย 5,900 นะ ออกอันแรกเลยหรือเปล่า โอเคครับ ออก2อันแรก จะออกง่ายๆหน่อย ผมว่าหรือเปล่าไม่รู้ ดูรอบ2 ไม่ออกแล้ว คือ อย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมใช้3ไอเทมเพื่อทำการแลกนะครับ ผมก็จะใช้ ไอที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ในการแลก นะครับ ออกชิ้นที่3 มา เหลือ2ชิ้นนะครับ กล่องพวกกล่องเสื้อผมจะเก็บไว้สุ่มนะครับ เผื่อผมยังไม่มีเสื้อนะครับ ลูกซองผมก็จะเก็บไว้เผื่อผมสุ่มได้ของถาวร โอเคได้ของเสื้อล้วนๆเลย มาสุ่มกันต่อจะออกยากแล้วนะครับอันนี้ ทีนี้จะออกยากอะ ถ้าได้เร็วก็ดีเอ้าได้เร็วนะครับ โอเคผมหมด ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม หมดเท่าไหร่วะนะ หมด600นะครับ ราคาไม่แพง เคยมีเอ๊ะไม่มีวาย ผมหมดไม่เยอะนะครับกิจกรรมนี้คือโชคดีสุดๆนะครับโชคดีสุดๆไปเลย อันนี้เดี๋ยวจะติ๊กของที่ต้องส่ง เขา นะครับ ส่งเข้าตัวโอเค แล้วอันนี้ก็เลือกรวดเร็วเลย สุ่มฟรีครับเอาของ อันนี้ส่ง เลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปเปิดด้วยกันนะครับ เราจะไปสุ่มกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ <laughs> ผมทรมานว่ะพูดยากจริงๆถ้าได้ท่าเต้นก่อนชุดผมก็ไม่สนนะเดี๋ยวจะมาสุ่มอันนี้ให้ดู ถ้าไม่หมดเยอะนะครับจะสลับกิจกรรมตัวท่านะครับคือแม่งท่าโคตรเท่เลยอยากบอก เนี่ยท่าเงี้ย ฟันหินนะครับ โคตรเท่อะผมบอกเลย อันนี้น่าจะเป็นชุดคู่ ตัวผู้หญิงที่ผมสุ่มเป็นของผู้ชายไปเมื่อกี้นะครับ ผมจะไม่ปิดแอนิเมชันนะครับเพราะว่าจะเอาเวลานะครับ เอาเวลาให้ครบ เอาเวลาให้เยอะนะครับ ไป คือสุ่มตอนนั้นนะคือสุ่มแบบทุเรศมากครับออกแต่กล่องปืนแล้วก็กระเป๋าแล้วก็บัตรนะครับ คือท่านี่ผมไม่ได้เพชรก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ แบบปวดหัวมากเลยตอน อีกทีตาสุดท้าย นี่ไง เฮ้ยมัน10 ครั้งนี่หว่า10 ครั้งมันต้องออกบ้างแหละจริงๆ แต่ว่ามันไม่ออกไงตอนนั้นอะ คือออกจากกล่องปืนแล้วก็ออกอย่างเงี้ยมั่วๆซั่วๆเนี่ยครับ นี่ครับเห็นปะ มันไม่ออกอ่ะมันไม่ยอมออกอ่ะจริงๆตอนนั้นผมหมด 2,000 โอ้ผมแบบ เสียวสันหลังปุ๊บอะแบบขนลุกอ่ะ ผมสุ่มแบบกดข้ามแอนิเมชันอะกดปุ๊บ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 อะไม่ออกสักอันอะออกแต่กล่องปืนแล้วก็ ไอ้พวกอันเนี้ย แล้วเรทชุดอะมันเป็นเรทสูงสุดนะครับ ถ้ามันเป็นเรทรอง แต่ขนาดเรทสูงสุดเนี่ยมันยังไม่ใกล้เคียงเลย ผมเลยออกมาแล้วก็โดนกล่องปืนตลอดเลย ไม่รู้บั๊กหรือเปล่าในกิจกรรม ล็อกให้ผมหรือเปล่าเนี่ย ดู ทุกคน ผมดีนะกิจกรรมสักหน่อยแล้วกัน ผมเครียดมากเลยเงิน 5,000 นี้ไม่รู้จะได้เพชร 5,000 นี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า คนอื่นได้สุ่มแป๊บๆได้โอ้ท่าเต้นโอ้โคตรอิจฉาเลยผมก็ว่า ผมก็หมดไปเยอะนะก็ให้ผมน้อย ไม่ได้ครับรัวๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ไม่ให้ครับ เฮ้ยไอดีบั๊กปะเนี่ย ใกล้เคียงท่าหน่อยดิ ไอดีบั๊กปะเนี่ย บางคนลุ้นโอ้โหลุ้นตัวเก่งเลยคนทำคลิปวิดีโอ YouTube เนี่ย เขาใช้เพชรน้อยๆหวังเพิ่มอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะมันก็อยู่ที่ทุนกันใช่ปะแต่ผมก็อยาก จะได้เหมือนกันนะเว้ยบางคนแม่งออกจริงๆนะ ผมก็อยากแบบเพชรน้อยๆแต่กูสุ่มแป๊บเดียวออกเนี่ยสุ่มทีเดียวแม่งออก2 ท่าอะไรเงี้ย เนี่ยดูมันทำ ดูมันทำ ดู เห็นปะ เห็นปะ แม่งอย่างกับบั๊ก จริงๆถ้าผมไม่ได้เนี่ยหมดเนี่ยผมก็ออกไปละ เครียดเลยแบบ ความดันขึ้นนะ ดูมันทำเดี๋ยวออกจากกล่องปืนนะครับเพชรไม่ออกอะไรให้ผมเลย ท่ามันก็ยังไม่ออกอ่ะมันไม่คิดจะเข้าใกล้เลยดู ถ้าผมได้ท่าผมไม่สนใจหรอกจริงๆไอ้เสื้อเนี่ย แต่มันไม่ออกให้ผมไงเห็นปะ ดูมันหมุนดูมันหมุนลีลาเลย กิจกรรมอ่ะ เดี๋ยวเอาจากของปืนเนี่ย จนผมจะได้ปืนถาวรอยู่แล้ว ถ้าได้กรีดเลยนะ จะฟันอยู่กูก็กรีดหรอวะ ต่อ อาจจะรีอันนี้หน่อย ไม่หน่อยอะผมรีเยอะแหละ ตอนสุ่มอยู่กดดูประวัติไม่ได้วะ มันน่าจะขึ้นเนาะขึ้นแบบ คุณสุ่มได้แล้วอะไรเงี้ย อันนี้8 นาทีครับครบตาม mission ละ แล้วนี้ผมจะปิดแอนิเมชันนะครับแล้วก็สุ่มรัวๆไปกับท่านผู้ชมนะครับ ฮ่าฮ่า ได้99เพชรคืน แจ็คพอตออกนะครับ สุ่ม ปึ๊บได้ชุด ได้ท่าเต้นด้วยเปล่าเนี่ย จะบอกว่าได้แต่ชุดนะ แม่งใช่จริงด้วยได้แต่ชุด ได้99เพชรดวงเริ่มมาเปล่าเนี่ย ดูว่า อยากได้ท่าเต้นเว้ย อ๋อ ไม่เอา1,000เพชรน่ะ ได้ท่าเต้นยังดีกว่าเลย เกินนี้กดรัวละแต่แบบนึงขอดูประวัติก่อน ท่าเต้นเว้ยท่าเต้นออกเนี่ย พอใจเลยท่าเต้นออกเนี่ย ขอละ ออกสักทีนะครับเดี๋ยว 2,000 เพชรให้ตายเถอะ ของจะส่งเข้าไปในตัวเลยนะครับ ซึ่งก็ตามที่บอกนะครับถ้าเหลือเยอะผมก็จะมาสุ่มนะครับทีนี้ สุ่มไปราคา40 กล่องก่อนแล้วกันครับ1,100 ครับ50 กล่อง ได้อะไรไปดู ได้เมล็ดนะครับ ได้กางเกงที่มีอยู่แล้ว มาดูดิมีกี่อัน
Wow.
ตัวผู้ชาย100จัดไป10 กล่องก่อนละกันเบาๆ ลุ้นไม่ได้ด้วย ได้กางเกงมา10 กล่องอีก จะบอกก็ได้ตัวนะกูกรีดเลยนะ โอเคพอนะครับ แลกมา คุ้มๆนะครับกิจกรรมนี้คุ้มๆเลยแลกเยอะๆแลกหนักๆที่3 แต้มเอาอะไรไม่ได้โอเคไม่เอาแล้วกัน3 แต้มไม่เอา ก็เหลืออยู่ 2,500 ไม่รู้เอาไปเปย์อะไรก็เปย์เสร็จขั้นสูงไว้ก่อนแล้วกัน โอเค มีอะไรอีกไหม ที่ต้องจำเป็นต้องจัด เสื้อผ้าไม่เอาอันนี้สุ่มโคตร ปืนมังกรไปละผมสุ่ม3 ครั้งออกมังกรอ่ะโคตรดี พวกนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก ปืนนี้ดีเพราะว่า ยังไม่มีถาวรเลย อันนี้ก็ไม่น่าสนเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เล่นปืนนะครับ ก็มาดูกล่องกัน17 กล่องอ่ะคิดดู อะไรมีแล้วผมจะไม่เปิดนะครับ เสื้อผ้า เหลือ2 กล่องพอดีเลยเหลือ2 ตัวพอดีเลยมันจะไม่ได้ซ้ำนะครับกล่องนี้กล่องเสื้อผ้า กันแหละเปิดก่อนเลยปืนอันนี้ผมมีแล้วอันนี้ผมก็มีถาวรละ อันนี้มีถาวรบางส่วนนะครับ17 กล่องมันต้องได้ถาวรอันนึงละ ใช่ที่ไหนวะ17 กล่องไม่ได้ถาวรเลย ทีนี้ก็กล่องชุดแน่นอนครับ2ตัว อ้าว ไอ้กล่องเสื้อผมมีหมดทุกตัวแล้ว ลืม นี่ โอเค ทีนี้ก็หมดครบทุกอันแล้วครับ เสียงเป็นไรก่อน <laughs> โอเคมา ทีนี้ก็ซองไฟถาวร ดูดิ ไม่ถาวรนะ แต่ได้เป็นเดือนเป็นปีแล้วมั้ง ก็เปิดชุด จุ๊บ ชุดใหม่ออกมา ไม่ใส่ตัวผู้หญิงครับ มันเลยไม่ขึ้นนะครับ ชุดผู้ชาย2อันเลย ผมจัดไป ผู้หญิง ตัวผู้หญิงผมไม่ค่อยเล่นเลย ไม่ค่อยมีชุดนะครับ แต่ได้หูแมวมาแล้วก็ดีใจสุดๆละ แล้วผมเหลือขาดอะไรวะ อ่ะ ท่านผู้ชม ผมเหลือขาดอะไรที่ต้องรีวิววะเนี่ย ผมไม่เหลือขาดอะไรใช่ไหม ถ้าไม่เหลือขาดอะไรผมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับ ก็ขออนุญาตไปตัดตัว ไม่ตัดตัว ตัดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยลงคลิปนะเว้ย บ๊ายบาย